ເປັນຫຍັງคนลาวบางกลุ่มจึงมักใช้ถนนหนทางของไทยในการเดินทาง บ่ว่าจะเป็นขึ้นเหนือลงใต้หรือว่าไปแขวงต่างๆที่อยู่ติดกับแคมของ เป็นหยังคือบ่ใช้ถนนหนทางของลาวเอง สบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Phuthai Lifestyle เนาะมื้อนี้เราจะมาเว้าถึงเรื่องอ่าที่กำลังหลายคนให้คำถามนำกันอยู่ในเพจของเราเนาะนั่นก็คือ เรื่องที่เกี่ยวกับคนลาวไปใช้ถนนหนทางที่อยู่ในประเทศไทยเนาะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาหลายคนก็บอกแล้วว่า แล้วก็หลายคนก็เว้าให้ฟังแล้วว่าเห็นรถป้ายลาวเนาะบ่ว่าจะเป็นป้ายนครหลวงหรือว่าป้ายอื่นๆที่ว่าเป็นป้ายลาวเนาะไปขับอยู่ที่ประเทศไทยเนาะบางเทื่อจะเห็นเข้าไปฮอดอ่าขอนแก่นอุดรนี่เนาะกรุงเทพบางเทื่อเข้าไปฮอดในเพิ่นก็มีเนาะและก็ยังเห็นอ่าเส้นทางจากหนองคายไปหามุกดาหารเนาะจะเห็นอ่ารถแล่นบริเวณเส้นทางจากจุดนั้นหาจุดนี้เนาะหรือว่าจากจุดนี้หาจุดนั้นก็มีเนาะท่านผู้ชม แล้วก็หลายคนก็มีคำถามมาว่าเอ้าเป็นหยังคนลาวคือมาขับรถอยู่ในประเทศไทยเป็นหยังคือบ่ขับอยู่ในถนนหนทางของประเทศลาว เดี๋ยวมื้อนี้เรามาให้คำตอบนำกันเนาะท่านผู้ชมซึ่งว่าประเด็นหลักๆที่ว่าคนลาวใช้ถนนหนทางของไทย ในการขึ้นเหนือลงใต้หรือว่าจะเป็นอ่าไปแขวงต่างๆที่อยู่ใกล้กับอ่าด่านของประเทศไทยเนาะบ่ยกตัวอย่างเช่นก็คือไปแขวงไชยบุรีเนาะบางเทื่อเขาเจ้าจะบ่ไปตามทางของประเทศลาวเนาะเขาเจ้าจะออกหนองคายแล้วก็อ้อมใช้ถนนหนทางของไทยไปเข้าทางด่านอีกด้านหนึ่งเนาะท่านผู้ชม ซึ่งว่าเอ่อหลักๆเลยนั่นก็คือทางของไทยเนี่ยมันดีเนาะก็คือบ่มีขุมมีบ่อท่านผู้ชมคันสิเว้าแล้วก็เนาะเป็นทางที่ว่าทางอ่าปูยางเรียบไปเลยเนาะมันจะบ่มีขุมมีบ่อ แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นเรื่องของการประหยัดเงินว่าง่ายๆคือประหยัดเงินประหยัดเวลาเนาะก็คืออ่าถ้าทางเราเดินทางจากประเทศลาวยกตัวอย่างเนาะอ่ะจากนครหลวงเนาะจากนครหลวงลงไปสะหวันนะเขตหกชั่วโมงหรือว่าสิบชั่วโมงเนาะถ้าเราเดินทางจากอ่าหนองคายแล้วข้ามไปเข้ามุกดาหารเดินทางโดยใช้ถนนหนทางของประเทศไทยเนาะจะย่นเวลาลงมาอีกหลายเนาะยกตัวอย่างคือถ้าเราไปอ่าจากเวียงจันทน์ไปสะหวันนะเขตนี้เนาะเดินทางจากเส้นทางของลาวนี่สิบชั่วโมง ถ้าเราไปอ้อมจากเส้นทางของไทยเนาะจะลดลงมาบางเทื่ออ่าเหลือหกชั่วโมงหรือว่าเหลือห้าชั่วโมงเนาะก็คืออันนี้มันจะอ่าค่อยย่นเวลาลงเนาะท่านผู้ชม แล้วก็จะประหยัดเงินในการใช้น้ำมันหรือว่าการอ่าใช้น้ำมันเนาะจะประหยัดตัวนี้ก็คือมันจะง่ายแล้วก็จะว่องไวเนาะท่านผู้ชม และต่อมาก็คือเราจะทะนุถนอมรถของเราเนาะถ้าเราไปจากเส้นทางในลาวเนาะมันจะอ่ามีบางจุดบางบ่อน ยกตัวอย่างเช่นเส้นทางเลขที่สามใต้เนาะเขาเจ้ากำลังอ่าบางช่วงก็แล้วแล้วและบางช่วงก็อยู่ในช่วงของการปรับปรุงเนาะก็คือมันจะมีขุมมีบ่ออยู่ในบริเวณเส้นทางกำลังจะปรับปรุงนั้น ເຂົາเจ้าก็จะบ่อยากโตนขุมบ่อยากอันนั้นเนาะ ก็เลยข้ามไปเส้นทางฝั่งไทยเนาะจะบ่โตนขุม จะบ่มีขุมมีบ่อเนาะจะเป็นทางเลียบไปเลย อันนี้ก็คือมันจะช่วยทะนุถนอมรถของเราเนาะเฮ็ดให้อายุการใช้งานรถของเรานี้มันยาวขึ้นเนาะและส่วนหลายคนที่ว่ามักอ่าเข้าไปใช้เส้นทางของประเทศไทยในการเดินทางก็คือ คนที่ว่าอยากเดินทางข้ามแขวงเนาะยกตัวอย่างเช่นก็คืออยู่นครหลวงนี้อยากไปสะหวันนะเขตจั่งซี้เนาะถ้าไปทางฝั่งไทยมันจะใกล้กว่า และก็บางคนเนาะอยากไปแขวงที่ว่ามันติดกับอ่าประเทศไทยเนาะยกตัวอย่างก็คือจากเวียงจากนครหลวงเวียงจันทน์อยากไปไชยะเอาจั่งซี้เนาะก็คือเราจะออกจากด่านหนองคายแล้วก็ข้ามไป แล้วก็จั่งไปเข้าด่านอ่าบริเวณไชยะเนาะอันนี้ก็คือจะย่นเวลาลงอีก หลักๆเลยคนที่มักใช้เส้นทางของไทยก็จะประมาณนี้ และก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับคนลาวที่ไปใช้ถนนของไทยเนาะก็แน่นอนมันต้องมีอยู่แล้วซึ่งว่าในช่วงที่ผ่านมาก็หลายคนก็จะเห็นประเด็นนำกันเนาะคนไทยเว้าให้กับคนลาวที่ว่าไปใช้ถนนหนทางของไทยเนาะถามว่าเขาเจ้าเว้าให้เขาเจ้าด่านี่มันมันผิดบ่เนาะก็อันนี้บ่ผิดเนาะท่านผู้ชมซึ่งว่ามันเป็นสิทธิ์ส่วนบุคคลของเขาเจ้า ซึ่งว่าสิทธิส่วนบุคคลไผอยากเว้าหยังก็ได้อยากเฮ็ดหยังก็ได้เนาะและที่คนลาวเราได้เอารถเข้าไปขับในประเทศไทยเนาะเราก็ได้อ่าเสียภาษีหรือว่าเสียค่าเดินทาง เสียค่ารถเอาเข้าไปเนาะก็ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างแล้ว ก็คือจะได้ซื้อประกันภัยของไทย จะได้เสียค่าอ่าเอารถเข้าไปขับในไทย หรือว่าเสียค่าอาณาเหยียบดินของไทยเนาะท่านผู้ชม และบัดนี้ก็มีคนเว้าให้ว่าเอ้าเป็นหยังคือเอามาเหยียบแผ่นดินของไทยเป็นหยังคือขับผ่านแผ่นดินไทยจั่งซั้นจั่งซี้เนาะก็มีหลายเรื่องหลายอย่าง แต่ว่าถ้าเราเบิ่งโดยรวมๆแล้วตามภาพความเป็นจริงเนาะที่คนไทยเว้านั่นก็ถูกเนาะท่านผู้ชมซึ่งว่าถ้าเราเอารถของลาวเราแล้วซึ่งบ่ได้เป็นรถของประเทศเขาเนาะเข้าไปเหยียบเข้าไปใช้ถนนหนทางที่ว่าเขาเจ้าซ่อมแปลงเขาเจ้าปรับปรุงเนาะซึ่งว่าอันหลายคนก็จะบ่พอใจคือกันแหละ คิดซะว่าสมมุติคือคนลาวเราเนาะคนลาวเราซะซ่อมแปลงเส้นทางเลขที่สิบสามใต้ดีแล้วงามแล้วบัดนี้อ่ารถขนส่งของยกตัวอย่างจีนซะเวียดซะเนาะอ่ารถขนส่งหนักๆมาเหยียบเส้นทางที่เราเฮ็ดใหม่ๆเนาะมันเป่เพบัดนี้ ความรู้สึกของคนลาวก็ก็อยากหายเลยเนาะความรู้สึกของคนไทยก็สิคือกันกับคนลาวเราแหละเนาะท่านผู้ชมแต่ถ้าเราเบิ่งโดยรวมแล้วเนาะคนไทยเว้าให้ประเทศลาวที่ว่าเอารถเข้าไปขับในประเทศเขาก็ถือว่าเขาก็เว้าถูกอยู่เนาะซึ่งว่าคนลาวเอารถเข้าไปใช้ในถนนไทย จะเฮ็ดให้การสัญจรอ่าที่อยู่ในไทยนั้นแออัดขึ้นตื่มเนาะก็คือรถที่ประเทศไทยนี่หลายพอสมควรแล้ว และเราเอารถลาวของเราอีกเข้าไปขับในถนนของไทยเนาะก็ถือว่ามันจะแออัดขึ้นตื่มเนาะท่านผู้ชมแล้วก็ หลักๆเลยก็เฮ็ดให้อ่าทางแออัดเนาะแล้วก็จะเฮ็ดให้ถนนหนทางนี่จะเป่เพขึ้นไวกว่าเก่าเนาะซึ่งว่าถ้าหากเส้นทางที่ว่ามันเป่เพแล้วเนาะมันจะใช้เวลาในการปรับปรุงถือว่าดนพอสมควรเนาะยกตัวอย่างคือทางเลขที่สามใต้ของเฮานี่เนาะตั้งแต่อ่าได้ยินข่าวการปรับปรุงตั้งแต่ดนแล้วเนาะหลายปีก่อนแหละแต่ว่ามาฮอดปัจจุบันนี้ก็ยังบ่แล้วแบบครบถ้วนเนาะจะแล้วเพียงแต่บางจุดบางบ่อนเท่านั้นเนาะอันนี้ก็คือการที่เฮาเอารถเข้าไปเหยียบอ่าในประเทศไทยเนาะสมมุติว่าทางเขาเป่เพมาแล้วเนาะเขาจะได้ใช้เวลาในการปรับปรุงก็ถือว่าดนพอสมควรเนาะและก็บ่คุ้มค่าใช้จ่ายว่าง่ายๆซะก็คือบ่คุ้มค่าใช้จ่ายที่เฮาอ่าเสียประกันภัยเสียค่าเหยียบขี้ดินเขาเนาะซึ่งว่ามันก็บ่คุ้มปานใดที่ว่าเฮ็ดให้ทางเขาเป่เพและอันนี้ก็อาจจะเป็นความคิดโดยรวมของพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะที่ว่าเว้าให้กับคนลาวที่ว่ามักเอารถเข้าไปขับในประเทศไทยเนาะถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะสามารถคอมเมนต์หรือว่าสามารถอ่าติเตือนกันได้เนาะท่านผู้ชมเพื่อจะเฮ็ดให้มีการปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าเก่าเนาะท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องที่เราอยากจะนำเสนอในมื้อนี้เนาะท่านผู้ชมถ้ามีความคิดเห็นใดหรือว่าอยากให้เรานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์มาได้ภายใต้คอมเมนต์ของเราเนาะและสำหรับท่านใดที่ว่าเบิ่งคลิปของเราอยู่หากท่านคิดว่าคลิปของเรามีประโยชน์หรือว่ามีสาระก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเนาะเพราะว่าการกดติดตามเป็นช่องทางเดียวที่เฮ็ดให้เรามีกำลังใจเฮ็ดคอนเทนต์ดีๆให้ท่านผู้ชมได้ชมนำกันขอขอบใจสำหรับการติดตาม